Reload. Many enemies say.
เอมา เอมา
เอมาพี่
Enemy spotted A. Enemy spotted A.
เฮ้ยเจ็ดลบร้อยสิบ
Three. Spike planted.
เลสเจ็บแล้ว
Player standing.
ถ้ามึงเอาเสกลงเลสนะเดียวตายเว้ยเฮ้ย
One enemy remaining.
ดิมิที่ไซเฟอร์ครับ โอ้โห
อะไรวะ
ไม่คุ้นไม่คุ้น ลง
สามตัวสามตัวสามตัว
อุ้ยกลางตัวโอ้ย
โอ้เจ็บหนักสองตัวเลย
วิ่งเจ็บเป็นลูกศร
Last player standing.
บน yellow
เฮ้ยไม่ค่อยดีแล้วอ่ะเพื่อน
โยกวะเนี่ย
อาจจะ
One enemy remaining.
ไงไงบอกแล้ววางไว้ทุกอย่างเลยยาก
โอ้โหมีพี่
ข้างบนเงียบข้างบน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 ยังอยู่
You will not kill my ally.
โอ้โหเข้าแล้ว
Over. You're dead.
เอ้า
Spike planted.
ผมเห็นคิวจอยมันยังอยู่อะ
เว้ยวันนี้
เฮ้ยหวานหวานหวานเลย
ซื้อหมูเปล่า
หวานมันไม่รู้มันไม่รู้
Last player standing.
คีย์บอร์ดอะไร custom หรือเปล่า
ไม่ใช่พี่
ไม่ทันไง
อ๋อโอเค
ปังมาพอแดกสามคนพอแล้วไม่ต้องเยอะมันจะเยอะแล้วมันมีมันมีอย่างอื่นบ้างลูกชง
อืม
Don't interrupt.
ไม่ใช่กูหมายถึงว่าโลตัสมีลูกชิ้นไหม
เออไม่น่ามีหรอกลูกชิ้นอ่ะ
ผักเผือกเอามาดิ
เออ
ลองเลย
เอ
Spike down A.
เอตัวอีกตัว
ห้าสิบ
ตายอย่าเพิ่งตาย
Party over.
กลางตายสองเฮ้ยเอเอตัวเอตัวเอฟินิกเอฟินิกบีเลยบีเลย
One enemy remaining.
เจ็ดอุ้ย
เฮ้ยใครเจ็บ
ไม่ไม่ไม่พี่โคหิวได้ปะหิวยัง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอเคโอเคตัวนี้ฟินิกอยู่ A ดูหลังให้ดูหลังให้ ดูหลังขาดนะดูหลังขาด
รู้จักปะเซตหนึ่งจุดหก ยู เอส พี เก็บเสียงอะไอสัตว์แปดไปฮิวได้เลย
Out from you. Healing.
ผมไม่คาเป้าอย่างเอา
Come back come back
เอ๊ะ come back
We will.
อืมว่าแล้ว
Barrier created.
กลางตัวหนึ่งกลางตัวหนึ่งฟินิกอยู่กลาง
ระวังแล้วระวังแล้ว
Enemy spotted B.
โอ้ยหัวแตก
อุ้ยอ่ะฮิวฮิวฮิวพี่โคโคฮิวพี่
Stay down.
เออฮิวตัวเอง
One enemy remaining.
อยู่หน่อยอยู่หน่อย
กำลังฮอตร้อยยี่สิบสองหลังคอนเทนเนอร์เหลืองร้อยยี่สิบสองเอแตกเอแตกแล้วก็คิวจอยร้อยยี่สิบสองน่าจะอยู่ด้วยกัน
Thirty seconds left. One enemy remaining.
อยู่
คนที่เจ็บหนักมาก
บีใช่ไหม
ใต้ตีนกูปะเนี่ย
ไม่ชัวร์เลยไม่ชัวร์อุ้ย
Last player standing.
ทีเพื่อนเลย
Spike planted.
อาจจะยิงแล้วนะ
เฮ้ย
ล่าสุดมันอยู่บน market อะ เอ๊ะ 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 ไอ้เหี้ย
โอ้
Back come back come back
Yeah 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 yeah
ย่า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  คุย รู้ป่ะประเทศกูไปไอแลนด์ไอ้สัส
เออ
กูอยากชอบ ใช้ป้อมปืนอยู่
Cutting their vision.
อุ๊ย เจ็ดลบเจ็ดสิบ
อุ้ย
อยู่ข้างบนพี่
Last player standing.
เอาละครับ one on one situation ครับผมวันนี้
โอ้ระดับระดับตำนานระดับ
main Cypher main Cypher
บล็อก
Cypher เฮ้ยเฮ้ยแล้วมึงเก็บไว้นอกกูหน่อยเก็บไว้นอกกูหน่อยกระบอกเมื่อกี้กระบอกเมื่อกี้
แต่ไม่ได้เก็บเอาไอ้เหี้ย มันต้องใช้ความความนิ่งอะนะเล่นแบบเมื่อกี้
เออต้องนิ่งเลยนะเว้ยไม่
ใช่
โอ้ขาดประสบการณ์เลยไม่ได้
เออจริงเออถ้าเป็นคนอื่นนะมือสั่น
ไม่กูไม่เข้าใจว่ามึงไปทำควยอะไรอยู่ข้างใต้นั้น
วางแถบอยู่
เย็ดแม่
ใจเย็นดิวะวางแถบอยู่
They will
เฮ้ยใครมันยิงแถบแถบไประวังตุ๋ยกลางนะ
คุยวางไว้อุ้ยเหี้ยละ
Thirty seconds left.
Market
Here.
โอ้ยตรงกลางตัว
Joke's over! You're dead!
โอ้โหซีที
โอ้โหฟินิกลบห้าสิบ เก่งมุมเก่ง
One enemy remaining.
ไม่ได้ประสบการณ์ไม่ได้ประสบการณ์อะยาก
เขาปีนขึ้นไปทำไม
กูถามกูอะดูจอยมันกูเหลื่อมมันมึงเห็นไหมกูเหลื่อมมันตลอดเลยนะเก็บมันฟรีตลอดเลย
โอ้โหพี่ไม่ยอมมันยิงผมไงพี่เก็บฟรีอ่ะ
แม่งกูเปิดมันกับทุกวินเลยเนี่ย
เมื่อกี้มันยิงใคร เมื่อกี้มันยิงใคร
มึงไงเย็ดแม่มันคงต้องยิงตาบ้าง
โอ้โหมาเอาความ
เงียบเงียบเงียบ
เอาความดีความชอบที่หายเลย
Get out of my way.
แต่เฮียเอ่ยมาด้วยแพ้แล้วโดนลูกซองเชื่อกูปะ
เอ้า
เชื่อกูปะโดนลูกซองเชื่อกูปะ
พี่จอยเล่นเอพี่
หลังบอม
อุ้ยชิบหายแล้วพี่
เฮ้ยหลังหลังเขาได้เหลืองหลังเขาได้เหลืองหลังเขาได้เหลืองมีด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 
ผมลกขวาอยู่พี่
กูว่าแล้วเชียว
สติ๊ก
ทำไมไม่ฆ่า
อุ้ยกลางสองตัวพี่
โว้ยเอ้ยที่เอ่ยมาทำเสียสเต็ปเลย
เอ้ย
ทูมิดทูมิด
ตุ๋ยไม่ได้ใช่ปะ
ไม่วางไหนอะ
วางบนวางบนวางบนคอนเทนเนอร์
วิกฤต
อือหือ
One enemy remaining.
ล็อกตรงนี้อยู่
เปิดกล้องหน่อยพี่
ไม่เห็นเลยเลย
โอ้
Player standing.
ใครคนแรกใครคนแรกเนี่ยใครคนแรก เฮ้ย ใครคนแรกเนี่ย
พี่อุ้ย วันที่ผมให้พี่เปิดกล้องคือจะให้พี่ดูข้างล่างเว้ยแล้วพี่ไม่ดูพี่บอกไม่มีผมก็เดินเข้าไป
ฮะเหี้ยอะไร
ไม่เห็นเลยเลย
อุ้ยมันจะแพ้แล้วเนี่ย
หมดตี้
โอ้โห
โอ้โหแล้วประเด็นคือโจทย์ด้วยแม่ย้อย
ได้พี่
รู้แล้วกัน
โดดอยู่ซ้ายโดดอยู่ซ้าย
อยู่กลางบอมพี่
พี่ก็ดึงคืนดิ
ขวาตาย
สายสลบ
เออ ไอ้เจ็ดอยู่นี่
อยู่จออยู่นี่พี่
เฮ้ยหลังบอมอยู่หลังบอมให้แล้วมันปาดไม่ได้โอ้ยลูกนึง
ผมวางผมวางพี่ cover หน่อยอุ้ยอุ้ยซ้าย ข้างบนเหรอ
ข้างล่าง อยู่ต่อข้างล่าง ซ้าย เฮ้ยโอเมนไหวไหมเนี่ย
One enemy remaining.
อืม you see you น้องไซเลนไนท์สวัสดีครับ
ตายตายครับ
ในท่อ ดันท่อ
Shadows traveling.
Spike drop.
โอ้โห อย่างชอบ อยู่บ้านสองตัวเฉย ออกกลางแผ่นสูง
Attackers win.
ก็ไม่ยากนี่
ก็ธรรมดานี่ไม่ค่อยเหนื่อยหรอก ประเทศกูไปไอแลนด์ไง